รู้ไหมทำไมวัดหลวงพ่อโสธรจึงเป็นวัดอันดับหนึ่งที่คนไทยนิยมมาขอพร วัดโสธรวรารามวรวิหาร หรือวัดหลวงพ่อโสธร จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นศูนย์รวมจิตใจและเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองแปดริ้ว หรือฉะเชิงเทราที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ ผู้คนนับถือและเดินทางมากราบไหว้ขอพรไม่ขาดสายตลอดทั้งปี ตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาหลายร้อยปี เชื่อกันว่าหลวงพ่อโสธรเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์5องค์ ที่ลอยน้ำมาตามแม่น้ำบางปะกง เมื่อลอยมาถึงหน้าวัดโสธรวราราม ชาวบ้านพยายามจะอัญเชิญพระองค์ขึ้นจากน้ำหลายครั้ง แต่ไม่สำเร็จ จนต้องทำพิธีบวงสรวงตามแบบโบราณ จึงสามารถอัญเชิญองค์พระขึ้นมาประดิษฐานไว้ที่วัดได้ ผู้คนนิยมมาขอพรให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีโชคลาภเงินทอง และการคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย ถ้าคำอธิษฐานเป็นจริง ผู้มีจิตศรัทธาจะกลับมาแก้บนด้วยการถวายไข่ต้ม หรือการแสดงละครรำ ซึ่งเป็นภาพที่เห็นได้เป็นประจำที่วัดแห่งนี้ นอกจากองค์หลวงพ่อแล้ว พระอุโบสถหลังใหม่ที่เป็นอาคารจตุรมุขสีขาวขนาดใหญ่ ก็มีความสวยงามและยิ่งใหญ่ตระการตา เป็นที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อโสธรองค์ปัจจุบัน แต่ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการกำลังบูรณะใหม่ทั้งหลังยังไม่แล้วเสร็จ แต่ภายในก็ยังสามารถเข้าไปไหว้พระได้ จังหวัดฉะเชิงเทราอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ เดินทางสะดวกสบายทั้งรถยนต์ส่วนตัว รถไฟ หรือรถตู้ คุณสามารถวางแผนเดินทางไปกลับได้ภายในวันเดียว หากคุณกำลังมองหาสถานที่เสริมสิริมงคล เสริมดวงเสริมความปัง ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง สมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนา วัดหลวงพ่อโสธรคือจุดหมายที่ไม่ควรพลาด มาเที่ยววัดโสธรกันนะครับ